เราอยู่ที่วัดอมรพัฒน์วนารามครับ ที่จังหวัดไหนนะ
จังหวัดบึงกาฬค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ
เป็นสาขาของวัดนาหลวงนะครับ อภิญญาเทสิตธรรมนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้เราก็มาชมอะไรนะเทง
มาชมพญานาคค่ะ ปู่ศรีสุทโธนะคะ นับได้ว่าที่นี่นะคะเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ และคาดว่าต่อไปก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ แหล่งใหม่ของจังหวัดบึงกาฬค่ะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะที่นี่
ครับผม เราดูภาพบรรยากาศนะครับ
เส้นสิ้นวรบวนควรพีในวาระนี้ทรงครองราชมา พระองค์ขึ้นสถาปนาปกครองไพร่ฟ้าอาณาจักรล้านสางใหญ่เมืองมาแต่หลวงพระบาง